เมืองซากุระ ห้องวิจัยของรองอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ครับ
เมื่อไหร่พี่เอกเขาจะลงมาสักทีนะยืนรออยู่สองชั่วโมงแล้ว
ฉันว่าสองชั่วโมงครึ่งแล้วละมั้งพี่เอกขึ้นไปนี่นานมากเลยนะเนี่ย
บ้าพี่เอกเขาขึ้นไปทำไมข้างบนนั่นน่ะ
อาจารย์ครับ ผมว่าสลามตัวนี้จะต้องมีประโยชน์กับมนุษยชาติมากๆเลยนะครับอาจารย์
นายรู้ได้ยังไงว่าสิ่งประดิษฐ์ของฉันคือสลาม
อ้าว ก็อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะทำสลามเมื่อสามวันก่อนนะครับ
สลามเมื่อสามวันก่อนอ๋อเออใช่จริงด้วยฉันทำสลามออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ขั้นสุดยอดของฉันมากๆเลยนะอยากจะบอกว่าสลามอันนี้นะฉันคิดค้นมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยหลายพันปี
เดี๋ยวก่อนครับอาจารย์หลายร้อยหลายพันปีเอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เหมือนกับสลามเขาจะเขากำลังจะเกิดการระเบิดนะครับอาจารย์
อ๋อเขาจะระเบิดแล้วพวกเราทำไงอ่ะ
อ้าว พวกเราก็ต้องหลบสิครับอาจารย์
ต้องหลบงั้นเหรอ
โอ้โห
เยอะแล้วเกิดเรื่องเกิดเรื่อง
อะไรกันเนี่ย อาจารย์
เกิดเรื่องแล้ว
โอ้โห สลามระเบิดกระเด็นออกไปเต็มเลย
ทำไงดีเลยทีเนี้ย
โอ้ โอ้ เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรแต่ฉันคิดว่าฉันไม่น่าจะไหวแล้ว
แล้ว แล้วสลามที่ระเบิดออกไป ไปอยู่ในเมืองแล้วละมั้งตอนเนี้ย
เราจะทำยังไงกันดีสิ่งที่ฉันคิดค้นได้กระจัดกระจายออกไปทั่วเมืองฉันมีความคิดแล้ว
นะ ความ
ไปช่วยเก็บสลามให้หน่อย
ความคิดของอาจารย์คือจะให้ผมไปเก็บใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วฉันยังพูดไม่จบเลยอย่าเพิ่งพูด
ผมรู้ว่าอาจารย์จะให้ผมไปเก็บอะ แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์สำหรับไปจัดเก็บสลามพวกนี้นี่ครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันคิดค้นอุปกรณ์เสริมมาให้พวกนายเรียบร้อยแล้ว
อุปกรณ์อะไรจะมาดูดสลามได้กันนะ
อ้าวแล้วพูดมาก่อนแล้วฉันจะพูดอะไรต่อ
ฮะ หรือว่าอุปกรณ์ที่อาจารย์จะทำให้ผมเนี่ย เอาไว้สำหรับดูดสลามเข้ามาเก็บได้งั้นเหรอครับ
เป็นอุปกรณ์จัดเก็บสลามชั้นเยี่ยมยอดมากๆเลย
อืม งั้น เดี๋ยวผมไปหาคนช่วยก่อนนะครับ
หาใคร
หาพี่ฝนครับ
อ๋อได้เลยฉันรู้แล้วว่านายจะต้องไปหาคนคนนั้นแน่นอน
พี่ฝน
เกิดเรื่องอะไรเหรอ
คือว่าเมื่อกี้
เมื่อกี้รู้แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยคือว่าสลามกระจายออกไปนอกเมืองเหรอ
สลามกระจายออกไปนอกห้องทดลองอ่ะ
อ๋อนอกห้องทดลองเราก็เลยต้องไปเก็บว่างั้น
ใช่แล้ว ไม่รู้ว่ากระจายไปตกตรงไหนบ้างอะนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้พวกเราจัดการได้เสมอ
ฮะ รองอาจารย์ใหญ่ลงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอุปกรณ์ที่ฉันคิดค้นจัดการเรียบร้อยแล้วนายสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ใช้อุปกรณ์ของฉันในการรวบรวมสลามให้กลับคืนสู่สภาพเดิม
เพิ่งจะสามวินาทีเองครับ
ใช่ฉันคิดมานานหลายร้อยหลายพันปีแล้ว
จะหลายร้อยหลายพันปีได้ไง อาจารย์เพิ่งจะทำเมื่อตะกี้ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าฉันคิดค้นมานานแล้วพวกนายไม่รู้เหรอว่าฉันเนี่ยนะเป็นนักวิทยาศาสตร์
เดี๋ยวก่อนนะครับ ชุดคุ้นๆอยู่นะเนี่ย
<laughs> อุปกรณ์จัดเก็บสลามนี่เลย
โอ้ มี backpack ข้างหลัง แล้วนี่คืออุปกรณ์สำหรับดูดเก็บไปใน backpack ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาละพี่ฝนตามมาเลย
กระจายไปตรงไหนมั่งอ่ะ
นี่ไงสลาม มีเศษกระเด็นอยู่แถวนี้ พวกนี้ก็ดูดเก็บไปให้หมดเลยนะ
โอ้นี่ไงเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยว หายไปแล้วอ่ะ
อะไรหายไปเหรอ
สลามไง
หายไปได้ยังไงก็อยู่ที่พื้นนั่นไง
หมายถึงรอยที่จะตามหาเขานะสิ
รอยหายรอยเท้าเขาหายไปเหรอ
รอยหาโอ้โห เจอ
อะไร
เจอแล้ว มานี่เร็วพี่ฝน
เจออะไรเหรอ
นั่นไง
นอนแย่แล้ว
โอ้โหท่านผอ.ครับ เต็มตัวเลย
นั่นเดี๋ยวก่อนเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยกำลังเดินเวียนอยู่ดีๆอะไรก็หล่นมาใส่เนี่ย
แย่แล้วทำไงดีสลามถล่มเมือง
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนพี่พี่เอกขอเปิดปุ่มนี้ก่อน
ฮะ เปิดปุ่มอะไร
เขาเขียนเอาไว้ว่าปุ่มสำหรับดูดสลาม
ปุ่มสำหรับดูสลามเหรอ
กดตรงนี้เลยใช่ไหม
โอ้นี่ไงเก็บได้แล้ว
โอ้ โอ้โหนึกว่าเครื่องดูดฝุ่นนี่ดูดสลามได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้นี่ไงสุดยอดไปเลยอุปกรณ์นี้เดี๋ยวขอไปใช้มั่ง
ฮะอุปกรณ์นี้จะเอาไปใช้มั่งอีกแล้ว
ใช่ขอยืม
<laughs> ได้ใช้มั่งหรือยัง
ยัง
ยังเหรอฮะมาแล้วพี่ฝนดูนั่นดิ
โอ้นี่ไงสลามกำลังถูกจัดเก็บเข้าไปในกระเป๋าเรียบร้อย
อ๋อเราดูดสลามเข้ามาเก็บได้แล้วอะ
สุดยอดไปเลย
โอ้ดีจังเลยนะเนี่ยว่าแต่ว่ารองอาจารย์ใหญ่ทำอะไรเล่นอีกแล้วหรือไงฮะ
รองอาจารย์ใหญ่เขาทำการทดลองผิดพลาด
อืมเจ้าหมอนี่ชอบทำการทดลองแอบทำการทดลองลับอยู่เรื่อยเลย
การทดลองผิดพลาดไปเยอะนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกเราจะตามเก็บกลับมาให้หมดนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
งั้นก็ฝากพวกเธอสองคนด้วยนะเพราะว่าฉันเห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกหนึ่งที่นะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเดี๋ยวพวกเราจะจัดการเก็บให้เรียบร้อย
พี่เอกพี่ฝนก็รีบไปเก็บฝั่งตรงข้ามก่อนเร็วเข้า
มาแล้วเข้าตอนนี้เราจะต้องไปจัดเก็บ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
นี่อะไรกันเนี่ยทำไมมีสลามหล่นลงมาเปื้อนตัวฉัน
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บมาให้หมดเลย
เออขอโทษด้วยนะครับพี่ชายเดี๋ยวพวกเราจะช่วยจัดเก็บสลามนี่ออกไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
มาแล้วดูดเข้ามาเลย
นี่กดปุ่มดูดสลาม
จัดเก็บให้เรียบร้อยนี่เข้ามาอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหดูดมาแล้วพี่ฝน
นี่เก็บมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย ในที่สุดเราก็เก็บสลามเข้ามาแล้ว
เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยแฮะ
พวกเธอนี่ขยันทำอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยเนาะระวังให้อย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนสิ
ไม่ได้ทำค่ะคือพวกเรามาช่วย
ใช่แล้วล่ะครับพวกเรามาช่วยคนที่ทำนะคือรองอาจารย์ใหญ่นะครับ
คือว่ารองอาจารย์ใหญ่เขาทดลองผิดพลาดไปหน่อยนะคะเขาจะทำคุณสลามที่ออกมาช่วยเหลือมนุษย์ที่อยู่ในในเมืองเมืองอะไรนะ
เมืองซากุระพี่ฝน
อ่าหลายที่แล้วเกินพี่ฝนลืม
เอาละตรงนี้ต่อเลยพี่เอกเห็นแล้ว
นั่นไงเจอแล้ว
โอ้โหเจ๊ครับขอโทษด้วยนะครับ
พี่สาวคนสวยคะคือว่าพวกเรามาช่วยแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมจะจัดเก็บสลามตรงนั้นออกมาให้หมดเลยนะครับ
แย่แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นงั้นล่ะคะอยู่ดีๆก็มีอะไรหล่นลงมาจากท้องฟ้าฉันขยับเขยื้อนไม่ได้เลยค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับการทดลองของผมกับรองอาจารย์ใหญ่เกิดผิดพลาดขึ้นมานะครับ
ถ้าอย่างนั้นช่วยฉันด้วยค่ะ
พี่เอกจัดการเลย
เก็บขึ้นมาให้หมดเลยแล้วค่ะ
นี่ดึงเข้ามาแล้ว
จัดการเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบใจมากเลยนะนึกว่าจะเดินออก ออกมาข้ามถนนไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็เดินข้ามถนนได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผม
เออคือคือว่ามีเรื่องอยากจะขอลองนิดหน่อยนะคะ
มีอะไรเหรอครับ
ข้างหน้านั้นยังมีอีกมีอีกหลายมีอีกหลายสลามเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมไปจัดการต่อนะครับผม
ขอบใจมากเลยนะ
มาเร็วเข้าพี่ฝน
อยู่ไหนอีกอะ
อืม ถ้าเป็นข้างหน้านั้น เอ๊ะ
นั่นอะไรอะ
เหมือนจะเป็นแถวบ้านเรานะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะเหมือนเห็นอะไรบางอย่างเลยเขาเขามีชีวิตด้วยนะ
เขามีชีวิตด้วยแล้วก็สลามที่หล่นลงมาเนี่ย ก็คือเศษสลามแค่เล็กนิดเดียวเองอะ
เขาขยับได้หรือว่าเขาจะกลายร่างเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วหรือเปล่า
อืม เป็นมนุษย์ต่างดาวงั้นเหรอ
ใช่
โห ฮานะจัง
ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ฉันขยับไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพยายามเอาสลามทั้งหมดออกมาเดี๋ยวนี้นะครับ
ช่วยฉันด้วยนะคะฉันจะเดินเดินรอบเมืองซากุระเดินลำบากมากเลยนะคะ
ได้เลยได้เลยพี่ฝนช่วยกันพาคุณสลามออกมาเร็วเข้า
ถ้าเราถ้าเราเก็บคุณสลามหมดทั้งเมืองแล้วแล้วเขาจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้หรือเปล่า
ต้องเอาไปให้รองอาจารย์ใหญ่ดูอะว่าทำอะไรได้บ้างอะนะ ตอนแรกว่าจะเอามากำจัดฝุ่นทั่วเมืองสักหน่อย
แล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะ
โห ฝุ่นทั่วเมืองก็หายไป แต่ว่าคนก็โดนสลามลงไปคลุมด้วยนะสิ
โอ้เพราะฉะนั้นเขาได้รับความเดือดร้อนเราจะต้องช่วยเหลือเขา
ขอโทษด้วยนะฮานะจัง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่ข่าวหน้าข่าวหน้าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกนะคะ
จะพยายามนะครับ มาเร็วเข้าพี่ฝน เอ๊ะ
นั่นไงนั่นไง
นี่ไงที่พี่เอกมองเห็นตอนแรกอ่ะ
ใช่พี่ฝนก็มองเห็นเหมือนกัน
โอ้โห
เขาขยายร่างขึ้นมา
ทำไมสลามมีลูกตาแล้วล่ะ
เขาขยายร่างขึ้นมาแล้ว
อืม หรือว่าเพราะระเบิดจากครั้งที่แล้วก็เลย โอ้โห นั่นหัวหน้าก็โดนจับไป
ช่วยด้วยค่ะ
ฮะ พี่สาวนางเงือกนี่นะ
ช่วยฉันด้วยฉันกำลังจะเดินลงน้ำทะเลอยู่ดีๆมีอะไรไม่รู้หล่นตุ๊บลงมา
เดี๋ยวพวกเราจัดการเองนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผม
จะเก็บให้เรียบร้อยเลยนะ
ของพี่เอกใกล้จะเต็มถังแล้วพี่ฝนช่วยดูดหน่อยได้เปล่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ฝนจัดการเก็บให้เอง
อืม เป็นไงมั่งครับ
เกิดอะไรขึ้นงั้นล่ะคะ
คือการทดลองผิดพลาดนิดหน่อยครับ ขออภัยด้วยนะครับ
การทดลองอะไรงั้นเหรอ
การทดลองสลามสำหรับดูดฝุ่นในเมืองนะครับ
โอ้ถ้าอย่างงั้นช่วยเก็บข้างหลังด้วยนะคะ
ได้เลยครับ แล้วตรงนี้เราจะจัดเก็บมายังไงอ่ะ
โอ้แย่แล้วนั่นคุณสลามคุณสลามก็ขยายร่าง
เหมือนกับว่าหัวหน้ากับเจ๊ของเราก็จะติดขึ้นไปด้วยนั่นน่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบช่วยเขา
แล้วจะดึงออกมาได้ไหวไหมเนี่ยดูดิ
ช่วยด้วยค่ะฉันติดอยู่ไหนนี่เริ่มหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย
ช่วยฉันด้วยค่ะ
ช่วยด้วย
ช่วยฉันด้วยช่วยป้อมด้วยนะคะแย่แล้วทำไงดี
สลามตัวใหญ่เข้าไปกินป้อมซะแล้วอะทำไงดีพี่ฝน
สลา ม
เอาละสงสัยจะต้องเปิดเร่งสุดกำลังเลยนี่นี่อืม
จะต้องจัดการให้เรียบร้อย
อืมดูดิสองคนนี่ช่วยกันดึงเข้ามาสลามค่อยๆลดขนาดลงไปแล้วพี่ฝน
ใช่แล้วใช่แล้วมาเร็วเข้าเราจะต้องช่วยจัดการให้เรียบร้อยเลย
บูบูบูบ
พวกูพี่พ่อว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่าเหมือนมีเครื่องเตือนสัญญาณขึ้นมาน่ะ
สัญญาณเตือนเหรอ
ฮะโอ้มันกำลังจะ overheat
overheat หมายความว่าอะไรอ่ะ
เครื่องมันร้อนเกินไปแต่ว่าสำเร็จพอดี
อ๋อเครื่อง เครื่องร้อนเกินไปแล้วเครื่องจะระเบิดหรือเปล่า
ไม่ระเบิดเพราะว่าคุณสลามลงมาเหลือตัวนิดเดียวแหละ
จริงเหรอ
เออพวกนายสองคนนี่จัดการเจ้าตัวนี้ด้วยเนาะ
นั่นไง เขาย่อส่วนลงมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกพาไปคืนรองอาจารย์ใหญ่ก่อนนะ